สวัสดีพี่น้องทุกหมองทุกบ้านครับผม คลิปนี้ก็มาพ้อกับพ่ออุบลคนบ้านๆอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง การเฮ็ดแคบหมูกันครับผมตอนนี้แม่บ้านกำลังเฮ็ดแคบหมูไว้จะกินครับผม เฮ็ดไปกินในครัวเรือนครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังทอดนะครับกำลังเจียวอยู่ คือขั้นตอนแรกบ่ได้พี่น้องเบิ่งครับผมขั้นตอนแรกเอาหนังหมูมานะครับพี่น้องเอาหนังหมูมาก็มาหั่นนะครับ หั่นแล้วก็มาต้มครับผม วิธีการเฮ็ดอันนี้เป็น หมูจาก เราซื้อมาตามหมู่บ้านครับพี่น้องคือเฮ็ดตามท้องตลาดก็อีกแบบนึงนะครับ อันนี้เราเฮ็ดกินเองครับผม ซื้อมาแล้วเราก็มาหั่นนะครับหั่นแล้วครับ เป็นชิ้นๆแล้วมาต้มครับผมเอามาต้มก่อนนะครับ ต้มแล้วก็ไปหมักนะครับหมักแล้วก็ตากแดดนะครับพี่น้องคือขั้นตอนของเพิ่นนะครับจัก พอประมาณนะครับพี่น้องเพิ่นก็จนเกือบแห้งหมดแล้วครับผม ยังเอามาทอดนะครับ ตอนนี้ก็คือขั้นตอนเอามาทอดนะครับพี่น้อง สิ่งเราเฮ็ดแคบหมูกินเองนี่ก็จะมีประโยชน์ด้วยครับพี่น้องเฮ็ดแล้วเราก็จะได้น้ำมันของเพิ่นนะครับผมน้ำมันนี่เราก็ไปสามารถไปเฮ็ดกับข้าวได้ครับผม แคบหมูเราก็ไป กินกับส้มตำก็ได้ครับพี่น้องกินกับส้มตำไปผัดใส่คะน้าเป็นคะน้าหมูกรอบก็ได้ครับผมเป็นรสชาติที่ กรอบ อร่อยครับผม นี่ขั้นตอนนี้เอาขึ้นมาก่อนครับพี่น้องผมแล้วก็จังสีเขียวอีกที่หนึ่งนะครับ เพราะท่านใดที่ได้ครับพี่น้องเนี่ย ยังไม่ได้ที่ครับผม เอาขึ้นมากลับอีกที่หนึ่งครับพี่น้องแล้วจังสีมาเคี่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ จนกว่าเพิ่นสิกรอบนะครับผม เอาขึ้นมาให้เพิ่นสะเด็ดน้ำมันก่อนแล้วจังสิทอดไหมครับผม ทอดไหมนี่คือขั้นตอนการเฮ็ดนะครับผมแม่บ้านกำลังเฮ็ดอยู่ เฮ็ดไปกินในครัวเรือนครับพี่น้อง เฮ็ดไปกินเวลาเฮามีส้มตำหรือว่า เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับพี่น้องใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ อร่อยนะครับผมใส่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะครับ แคบหมูเราทำเองครับผมเราสามารถเฮ็ดกินเองได้ครับพี่น้องของประมาณนี้นะครับผมถ้าเราไป ซื้อตามท้องตลาดก็จะเป็นอีกแบบนึงครับผม พี่น้องเบิ่งไกลๆจักหน่อยครับผม นี่ครับผม เริ่มใกล้จะเหลืองนะครับพี่น้องนี่ครับเป็นตะกินบ่ครับผม เดี๋ยวจะเบิ่งขั้นตอนตอนเสร็จแล้วเรียบร้อยครับผมหลังจากเอาน้ำมันออกเสด็จน้ำมันนะครับพี่น้อง ที่นี่ก็เริ่มมาเคี่ยวอีกที่หนึ่งครับผมเริ่มฟู เริ่มจะใช้ได้แล้วครับผม อันนี้เราทำกินในครัวเรือนครับพี่น้องเราบ่ต้องเฮ็ดชิ้นใหญ่ครับผม สีสันครับพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ครับผมเบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ เป็นแคบหมูที่เราทำเองกินเองครับพี่น้องทุกคน โอ้กลิ่นหอมครับพี่น้อง หอมกลุ่นเลยครับผม กำลังหอนๆครับพี่น้องเนี่ย สีสันน่าอร่อยครับผม หอมกรอบครับพี่น้องทำเอง นี่ครับเริ่มจะได้ที่แล้วครับพี่น้องผม ส่วนน้ำมันเพื่อนก็ไป ทำกับเขาวนะครับ ได้ทุกอย่างครับพี่น้อง ไปทอดไปผัดนะครับผม ได้สองอย่างนะครับผม ได้ทั้งน้ำมันนะครับได้ทั้งแคบหมูกรอบๆมากินนะครับผม ได้ที่แล้วครับพี่น้องผมตรงเนี้ยเป็นตาแสบบ่ครับผม หาพอกันซ้ำนี่นะครับพี่น้องผมขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปให้ครับผม